สวัสดีครับยินดีต้อนรับติดเตอร์ตัวเล็ก
อ่าสวัสดีครับ
กลับมาแล้วจ้า
ขอต้อนรับสู่ช่อง Pertlab นะครับผมอ่าวันนี้อยู่ในเกม Path of Exile ตามเคยนะครับ แล้วก็บิววันนี้จะเกี่ยวกับตัว Ranger นะซึ่งตอนเนี้ย Ranger ผมมาถึง End Game แล้ว แต่ผมจะพูดถึงตอนที่วิ่ง Act หนึ่ง สอง สาม ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเป็น สี่ ห้า หก จนถึงช่วง Early End Game ก็คือวิ่ง map tier หนึ่งถึง tier สิบห้าเนี่ยจะตัดไปอีกคลิปหนึ่งเพราะว่ามันจะเอ่อมี detail เรื่องอื่นขึ้นมา ซึ่งผมว่าคลิปมันจะยาวเกินไปก็เลย โอเค งั้นเดี๋ยวผมตัด อันนี้จะเป็นคลิป Ranger Act หนึ่งถึงสามแล้วกันเนาะ หรือว่าจะเป็น สี่ ห้า หก แล้วแต่คุณจะไปบิ้วเลยแล้วกัน เพราะว่าจริงๆ ตอนจบ Act สามเนี่ย ผมว่าหลังจาก Act จบแล้วอะมันก็เป็นการอัปเดต build อย่างละนิดอะแต่ว่ามันก็มีอะไรที่แบบเป็น detail อยู่นิดๆหน่อยๆ แต่ว่านั่นแหละครับ ตามนั้น ซึ่งคลิปนี้ก็จะเน้นที่หนึ่ง สอง สามเนาะ ซึ่งช่วงแรกเลย ช่วงแรกเลยที่เราเล่นเนาะ เราจะใช้ skill Lightning ตัวนี้ครับ Lightning Arrow ปะจำชื่อไม่ได้ อะ Lightning Arrow อันนี้เนาะ
กลับมาแล้วจ้า
ซึ่ง จริงๆแล้ว ทำไมทักกันเยอะจัง อ่ะขออภัย อ่ะก็คือใช้ตัว Lightning Arrow ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับ ทำไมผมออกหลายนัดวะทำไมผมออกสองนัดอะ มาจากไหนวะ เออ เอ้ยอะ มาจากไหนนัดที่สองวะ อ๋อ ตรงนี้ ผมอัพอันนี้ไปแล้วเนาะ มัน มันยิงจะเบิ้ลจำนวนแต่ไม่เป็นไร ให้ อ่ะ ผมไปรีออกเลยแล้วกัน คือตอนที่เล่น act หนึ่งเราเราไม่มีไอ node นี้อยู่แล้ว อ่ะ มันจะออกนัดเดียวแบบนี้ครับ อันนี้ใช้วิ่งตอนแรกเลยนะ act หนึ่งตอนแรกเลย ใช้แค่นี้เลยครับ จะยิงไม่เร็วเท่านี้เนาะ แต่ก็จะไม่ได้แบบช้าจนเกินไป คุณสามารถใช้ อ่า เป็นธนู unique ตัวนี้นะ คู่กับ อ่าซองธนูตัวนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็น attack speed สองเม็ดเลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่เนาะ ถ้าเกิดคุณไม่มีงบก็ไม่จำเป็นนะ ใช้แบบนี้ได้นะครับ ใช้ flat damage สองเม็ดนะครับ ผมก็แนะนำว่าจะเป็น cold damage สองเม็ดก็ได้ นะ เพราะช่วงแรก ยังไงก็ได้แหละ cold damage ก็ damage นิ่งดี lightning damage ก็แกว่งหน่อย แต่ก็แรง นะครับ อ่ะ skill ต่อมาที่พอคุณอัพเลเวลถึงแล้วควรรีบอัพมาใช้เลยคือ lightning rod ทีนี้ lightning rod มาปุ๊บเราใช้ combo คู่กับ Orb of Storm อันนี้จะเป็น combo หลักละ เป็น combo หลักที่ทำให้ต้นเกมจบเร็วมากๆนะครับ เอ่อเราใช้เป็น lightning rod มันจะยิงลงพื้นแบบนี้ครับ เห็นไหม ซึ่งจริงๆแล้วมันมีแค่นัดเดียวนะ แต่ว่าผมใส่กับเอ่อ scatter shot นะครับ ซึ่งตัว scatter shot มันจะทำให้ออกอีกสองนัด แล้วพอเรายิงธนูไปแล้วมีศัตรูอยู่ในเนี่ย มันจะเกิดการ ยิงดำทำ damage เพิ่มให้เรา ทีนี้ไอ้ scatter shot เว้ยไอ้ light ถ้า lightning rod ตัวเนี้ย มันจะไป combo กับ Orb of Storm ได้นะครับ เพราะว่า Orb of Storm มันทำ damage เองเรื่อยๆ แล้วค่อนข้างรัวเห็นไหมดูพื้นนี่ระเบิดตุ๊บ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 เลย คือมันมีสายฟ้าระเบิดปุ๊บมันก็จะระเบิดไปเรื่อยๆของมันอะเห็นไหม ไม่หยุดเลย เนี่ย เนี่ยเห็นไหม แล้วบอสจะละลายเร็วมาก อันนี้คือ combo ที่แบบเด็ดมาก คืออาจจะไม่ใช่แค่ ranger นะ อาชีพอื่นใช้ combo นี้ก็ได้ครับ มันแรงจริง มันเร็วมากแล้วมันแรงมาก นะครับ แต่ว่าแนะนำเลยนะว่า Lightning Rod คุณต้องใส่เป็น เอ่อ concentrate effect นะครับผม แล้วก็เป็น primal armament ตัวนี้นะ โทษครับ primal armament นะครับ อ่า มันจะ boost damage ได้เยอะ ซึ่งตอนแรกมันจะแบบ หลักสิบอะยี่สิบสามสิบ damage นั่นแหละครับ แรง มันแรงจากความรัว นะครับให้ดูความรัว ซึ่งมันเรายิงซ้อนได้เรื่อยๆ นะครับ ทีนี้ Orb of Storm นะครับ เราจะใช้เป็นเอ่อ chain มันจะทำให้ Orb of Storm อ่ะยิงแล้วทำ damage แล้วทำ damage ชิ่งไปอีกทีหนึ่ง นะครับ มันเป็นการเบิ้ลทำให้ Lightning Rod ทำงานเบิ้ลอีกทีหนึ่งด้วยซ้ำ นะ ตามด้วย Overabundance ทำให้เราวางได้สอง สองเม็ด นั่นหมายความว่ามันจะพอกได้เร็วขึ้นอีก เนี่ย อ่ะ เนี่ยเห็นไหม มันจะพอกรัวขึ้นนะครับ เออนั่นแหละครับ อ่ะอันต่อไปใช้เป็น Arcane Tempo ซึ่ง คุณสามารถเปลี่ยน ไปใช้เม็ดนี้ได้ครับ Magnify Effect เพิ่มระยะของ Orb of Storm ก็ได้นะครับ แบบนี้ เนี่ยเห็นไหม Orb of Storm มันจะกว้างมาก แต่จากที่ผมลองมาผมว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ผมเอาไล่เร็วดีกว่า คือผมอยากให้มันเร็วกว่านี้แค่นั้นแหละ เออเพราะช่วงแรกอะ stat อะไรมันยังไม่เยอะมากมันไล่ช้า ก็เลยแบบ เออ ใช้ Arcane ใช้ Arcane Tempo เนี่ยน่าจะ work สุด อ่ะต่อมาเป็น skill กันตายแล้วกัน อ่า Freezing Salvo ตัวเนี้ย อันนี้ผมเอามาใช้เฉพาะตอนที่แบบไม่เหลืออะไรแล้ว แล้วแบบเราต้องการที่จะ freeze มอนให้ได้ในจังหวะเนี้ยเท่านั้นนะนานๆใช้ที ก็คือเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไงดีวะ เอาไงดีวะ เดี๋ยวสายฟ้าหมด เดี๋ยวมอนจะวิ่งแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเนี่ย salvo เข้าไป เออ ซึ่งมอนจะติด freeze ค่อนข้างง่ายมากจาก skill นี้นะครับ เราจะลิงก์กลับไปที่ skill Hawk Glass ตัวนี้เนาะ เพิ่ม damage เพิ่ม damage แล้วเราก็จะ extra cold damage ไปอีกนะครับผม แต่ลดธาตุอื่นช่างมัน เราต้องการติด freeze จาก skill นี้ให้ได้นะครับ เราก็เลยไปใส่ตัว Glaciation ตัวนี้ด้วย
กามาแล้วจ้า
ซึ่งจะทำให้ ก็ยัง <laughs> เออ อันนี้เขา มันโหลดของเก่าเนาะ ช่างมัน อ่ะ จะทำให้ติด freeze ได้ง่ายขึ้นอีกนะครับ ต่อมาครับใช้ Electronic Arrow Electrocute Electrocuting Arrow ขอโทษนะที่ออกเสียงผิดผิดถูกถูกเออ Electrocuting Arrow นะครับ ตัวนี้มันจะ พุ่งกระโดดขึ้นไปแล้วยิงธนูมาหนึ่งนัดเนี่ยที่พื้นมีหนึ่งนัดเดี๋ยวผมยิงใหม่ เนี่ยเห็นป่ะมีหนึ่งนัด ซึ่งเราสามารถเล็งใส่บอสที่เราต้องการให้เกิด electrocute หรือช็อตประสาท มันคือช็อตประสาท นะครับ ปักลงไป damage สายฟ้าหลังจากนี้ที่ทำลงไป ก็หมายความว่าเรายิงปักลงไปปุ๊บ เราปัก damage ไปอย่างเงี้ย damage ทุกอย่างตรงเนี้ยจะ ทำให้เกิดช็อตประสาทด้วยช็อตประสาทคือมอนติด stun มอนช็อตอยู่กับที่ไม่ทำอะไรเลย นะครับ ซึ่งมันดีมากๆ ในช่วงแรกนี่ถือว่าดีมาก ตอนที่คุณยัง burst บอสไม่ตายในชุดเดียว มันดีมาก ต่อมา Barrage Barrage อันเนี้ย หลักๆก็คือใส่คู่กับตัวนี้ครับ Empower Skill Deal สิบห้าเปอร์เซ็นต์ more damage เนาะแล้วก็ Second Wind นะครับ ใช้ได้ สอง ครั้งแต่ติด cooldown เป็น สอง เท่า ซึ่งไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คือใช้แค่ตอน burst damage ตอนเปิดตอนเปิดบอสตอนแรก ส่วนไอ้ตัวเนี้ย คือถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้ Combat Frenzy คือคุณไม่สามารถ gen charge ได้ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่นะเม็ดนี้ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ เออ เวลาใช้นะครับ ก็กดตัว Q หรือว่ากดที่ skill Barrage ตัวนี้ปุ๊บ ขึ้นมาปุ๊บแล้วกด skill มันจะออกสองชุด เห็นไหมธนูที่พื้นมันจะมีเยอะขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้านัด จากของเดิมมีแค่ สามนัด ออกเป็นเก้านัดทันที ทีนี้เวลาบอสเกิดปุ๊บเราก็จะ เตรียมกดเลยครับ แล้วก็กด E ลงไป อย่างเงี้ย คือนัดแรกก็จะออกมาทั้งหมด สาม ชุด แล้วพอมันเป็น skill ที่ empower ด้วย โอ้ โทษครับ ใช้ barrage ใช่ไหม แล้วมันลด damage มันโดนลด damage เนี่ย repeat deal สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ลด damage แต่ว่าเรา empower ด้วยตัวนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage มันจะชดเชยกันได้ค่อนข้างดีนะครับ damage แทบจะไม่ลดเลย แต่ยิงได้ สาม เท่านะเออประมาณนี้เออประมาณนี้แล้วกันวิธีเล่นนะครับ ต่อไปดูที่ item นะ item ก็จะเน้นเป็นที่ item เริ่มต้นแบบเริ่มต้นสุดๆไปเลยนะครับ item เริ่มต้นชิ้นแรกที่ผมแนะนำเลยก็คือตัวธนูตัวนี้เนาะ Wither Hell ตัวนี้ ซึ่งมันจะทำให้ผลของซองธนูอ่ะเยอะขึ้น สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่าไป ซึ่งอาจจะมีต่ำกว่า สองร้อย คือ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหาได้สูงยิ่งดีครับ ถ้ามีสามรูยิ่งดีครับนะ ยิ่งช่วงแรกอ่ะสามรูสำคัญน่าจะที่สุดละ เออสำคัญที่สุดเลยก็ก็ได้แหละ เพราะว่ามันใส่ flat damage เข้าไปได้แล้วมันช่วย damage ได้เยอะมากนะครับ ต่อมาไปที่ซองธนูเนาะใช้เป็นซองธนูตัวนี้เนาะเราจะเอาตัว attack speed นะครับให้ speed พยายามหาให้ได้แบบ แปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพราะพอมันได้ แปด เก้าสิบ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมัน boost ด้วยธนูตัวเนี้ยไปอีกอ่ะมันจะได้เยอะขึ้นไปแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ attack speed คุณจะเยอะมากนะครับ รวมถึงพวก damage flat ที่ได้มาเพิ่มเป็นโบนัสเนาะแล้วก็มีตัวนี้ครับ attack gain ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ damage extra cold damage ตัวนี้นะ มันดีมากๆเลยนะครับ ต่อมาครับเสื้อต้องเป็นตัวนี้เพราะเราจะเอาวิ่งเร็วครับ มันบอกว่าเราจะวิ่งเร็วขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดเต็มนะครับ หรือว่าอาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เรียกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ แต่ว่าผม corrupt แล้วมันตกเหลือ เก้า เศร้าแป๊บนะรองเท้าเริ่มต้นรองเท้าเริ่มต้นตอนแรกใช้คู่นี้นะ คู่นี้ใส่ได้ตอนเวลสิบเอ็ดนะครับ คู่นี้ใส่ได้ตั้งแต่เวลแรกเลย จะทำให้วิ่งสิบไม่ต้องไปหารองเท้าที่ไหนมาใส่ คุณก็หยิบรองเท้า unique อะมาใส่ได้เลย มันก็ได้วิ่งเร็ว เราต้องการแค่วิ่งเร็วครับรองเท้าเนาะ ซึ่งถ้าเกิดคุณมีวิ่งเร็วกว่านี้ในเลเวลต่ำคุณก็ใส่ได้เลยนะ พอเวลสิบเอ็ดก็เปลี่ยนมาใส่คู่นี้ ก็จะเป็นวิ่งยี่สิบนะครับเออแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ your speed is unaffected by slow แปลว่าคุณจะไม่ช้าลงจากการที่คุณเหยียบพื้นที่ slow ต่างๆ ในเกมช่วงวิ่ง act นะ เข็มขัดใช้เป็นเส้นนี้เพราะเอา strength สี่สิบห้า เอา regen life recovery from flank เพิ่มนะครับ ได้เอ่อ flank charge flank อะไรพวกเนี้ยคือเกี่ยวกับขวดยาเลือดจะเร็วขึ้นจะดีขึ้นนะ ได้ strength สี่สิบห้า หมายความว่าคุณจะได้เลือดทั้งหมด เก้าสิบ นะครับ หลายๆคนลืมไปว่า strength มันให้เลือดด้วย แล้วช่วงแรกอะเลือดคุณน้อยมากๆ การที่มี strength สี่สิบห้า มันจะให้เลือดคุณที่เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเยอะมาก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 เลยนะครับ ก็อย่าลืมเข็มขัดเส้นนี้โคตรดี ถุงมือ ใช้เป็นคู่นี้ครับ เพื่อกระจาย damage ให้ damage ธาตุใดๆก็ตามที่เราใส่เข้าไป extra เข้าไปเพิ่มเข้าไปเนี่ย ให้มันกระจายไปเป็น cold fire light ให้หมด ข้อดีที่มันดีมากๆเลยคือมันจะ frost บอสได้ มันจะช็อคบอสได้ มันจะ burn บอสได้นะครับ คือการที่ frost หรือ freeze ใส่บอสได้เนี่ย มันทำให้เราทำ damage ได้ง่ายขึ้น ยืนทำ damage ไม่ต้องเพ่งสมาธิกับการหลบอะไรอย่างนั้นนะครับ ต่อมา
ติดตามมาแล้วจ้า
หมวก หมวกนะครับ หมวกบวก strength ยี่สิบหก ครับ ก็หลักการเดียวกับรองเท้า เอ้ย เข็มขัดครับ คือเราเอา strength แค่นั้นเลยเนาะ เราเอา strength เพื่อเอาเลือดมาใช้ก่อน จนกระทั่งเลเวลถึงจุดหนึ่งก็คือ มันจะเวลอันนี้ก่อนเนาะ เวลห้า ผมก็ใส่ใบนี้แทนเพื่อจะเอาบวกหนึ่ง level of all skill นะ ถ้าเกิดคุณมีหมวกที่ดีกว่านี้ก็ whatever เลยนะ ใช้ได้เต็มที่ ซึ่งการบวกหนึ่งเลเวลอ่ะ มันเพิ่ม damage ช่วงแรกได้ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะอาชีพใดๆก็ตามนะ มันบวกได้ค่อนข้างเยอะเลย แล้วข้อดีอย่างหนึ่งของหมวกนี้มันให้ทั้ง gain life gain mana หลังจากฆ่าศัตรูได้ ซึ่งการวิ่ง Act แล้วมีไอ้ตัวเนี้ยมันช่วยชีวิตเยอะมากๆนะครับ และเมื่อคุณเล่นถึงเวลยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดออนไอ Onslaught ตัวเนี้ย on อะไรวะ Onslaught นะครับ มันจะทำให้คุณวิ่งเร็วขึ้น เออ เพราะว่าการวิ่ง Act เราจะเน้นกันที่วิ่งเร็วนะครับ ในช่วงที่แบบต้องบอกว่าไม่ใช่เกมเพิ่งเปิดใหม่ๆ ซีซั่นไม่ได้เปิดใหม่ ซีซั่นเก่าแล้วแบบตอนนี้เนาะ แล้วเราเล่นมาเล่นตัวใหม่ ผมแนะนำให้คุณเล่นวิ่งเร็วแล้ว damage มาจากอาวุธนะครับ อาวุธของคุณอย่างตอนนี้ก็เป็นทองธนู ซองธนูที่ boost ด้วยธนู แล้วก็หา skill link ดีๆมาใส่สามลิงก์แบบเนี้ยมันมันมันไม่ได้แพง โอเคนะ คือมันถูกในระดับที่แบบหาฟรีได้ คือขอเพื่อนขอใครเขาก็ยินดีที่จะให้แหละ มันไม่ได้ไม่ได้มีราคาแล้วอะอ่ะสร้อย สร้อยก็ได้เลือด ห้าสิบ strength สิบห้า นะครับ จะได้เลือดทั้งหมด แปดสิบ หน่วยนะครับ แล้วก็ได้ Life Recovery from Flank เพิ่มอีก จะเห็นว่าช่วงแรกเราจะเน้นเพิ่มเลือด เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด เพิ่มขวด เพิ่มประสิทธิภาพขวด ชาร์จขวด คือถ้ากดขวดได้ยังไงคุณก็ไม่ตาย เออ เดี๋ยวขวดมีความสามารถพิเศษที่ผมจะอธิบายเพิ่มด้วย แหวนนะครับ สองวงนี้เป็นวงที่ดีมากๆ ถ้าเวลแรกเลยคุณจะใส่เป็นแหวน Iron Ring ตัวเนี้ย Black Heart ตัวเนี้ยทั้งสองวงเลยก็ได้ damage ดีกว่า แต่ว่าผมมองว่าไม่ได้จำเป็นแล้วก็ เอ่อ ในคลัง unique ผมอะมันใส่ซ้ำไม่ได้เนาะ ผมก็เลยใส่แหวนสองวงไม่ได้ ผมก็เลยมีแค่อย่างละวง ก็เลยเอาเนี่ยมาใช้วงเดียว แล้วก็อีกวงหนึ่งใช้เป็นวงนี้แทน ซึ่งมันดีครับ แล้วสุดท้ายหลังจากช่วง late Act สองหรือต้น Act สามเราจะใช้แหวนวงนี้ ซึ่งถ้ามีสองวงยิ่งดีเลยครับ มันมันแรงมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันหลังจากที่ผมอธิบายพวกนี้จบแล้วเดี๋ยวจะไปดูแบบ เอ่อช่วง Act สองปลายๆอีกทีนะ ขวดยาเราจะใช้เป็น Instant Recovery นะครับ พยายามหา Instant Recovery แล้วก็พยายามหาที่มันกดได้ประมาณ เก้าถึงสิบ ครั้งนะ ถ้าเกิดไม่มีไม่เป็นไร โอเคปะไม่มีไม่เป็นไร ไม่ต้อง ไม่ต้องพยายามหา มันจะเสียเวลา คือดีมีดีก็ดี แต่ถ้าไม่มีก็ก็ก็เล่นได้ไม่ติดติดขัดอะไรนะครับ อ่ะ มาต่อเร็วๆเลย แบบ ป่วยยังไม่หายดีแล้วรู้สึกมันเหนื่อยง่ายขึ้น ต้องขออภัยด้วยนะครับ แบบมันพอเหนื่อยง่ายมันเบลอมันอะไรหลาย ๆ อย่าง อ่ะ passive skill นะ passive skill ผมไม่ได้รีกลับมาตอนที่เลเวลเริ่มต้นให้นะครับ แต่ผมจะ mention ให้ดูว่าต้องอัพอะไรเป็นหลักนะครับ คุณสามารถดูใน macro ได้หรือว่าผมเปิด macro ให้ดู ผมเปิด macro เออผมเปิด macro เลยดีกว่า ง่ายกว่า อันนี้ผมจอแชร์ macro ไหมใช่แชร์อยู่ โอเค macro นะครับ เราจะวิ่งมาทางฝั่งด้านล่างนะครับ เพื่อเอาวิ่งเร็วนะครับ แล้วก็วิ่งมาทางด้านล่างนี้เลยครับ ขึ้นมาทางนี้เลยเนาะ มาเอาตัวนี้ครับ Reduce Attack Speed แต่ว่าได้ damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ Projectile Damage เนาะ แล้วก็ Damage Close Range ตัวนี้ เอ่อ อันนี้ครับ Projectile Damage สิบหกเปอร์เซ็นต์กับแม่นยำ at Close Range สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ดีนะ เออ คือช่วงแรกเราจะยิงแบบเรียกว่าไม่พลาดเลย แล้วก็ damage แรงมากจากสอง node นี้นะ ต่อมาครับ node ที่เราจะเอาคือ อันนี้นะ Projectile Speed Attack Speed ตัวนี้นะ เด็กขึ้นมาเอาตัวนี้
กลับมาแล้วจ้า
นะครับ เพิ่มอะไรมันก็คือทำให้ติด freeze ติดช็อคได้ง่ายขึ้นทำให้คุณจบบอสได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น เพราะช่วงแรกคุณ burst บอสไม่ทันอย่างที่ผมได้แจ้งไว้ นะครับผมต่อไปใช้เป็นยิงทะลุเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Projectile Damage เพิ่มขึ้น นะ แล้วเราจะวิ่งขึ้นมาที่ซองธนูนี้ครับ node ใหญ่นี้เลยนะ node ข้างคุณจะเว้นไว้ก่อนก็ได้ ขึ้นไปเอาวิ่งเร็วก่อนก็ได้ อันนี้แล้วแต่คุณถนัด ถ้าคุณว่า damage คุณเหลือๆคุณก็มาวิ่งเร็วก่อน ถ้า damage ยังไม่เหลือ ผมแนะนำให้คุณอัพซองไปก่อน แล้วถ้าเกิด damage ยังไม่พอก็คุณขึ้นมาอัพนี่ครับ เจาะเจาะธาตุครับ มันจะช่วยทำให้ Lightning Arrow ของคุณเนี่ย damage มันทะลุธาตุทะลุเกราะมอนได้ มันจะค่อนข้างทำ damage ได้สูงมาก โอเคนะ ต่อมาก็คือเพิ่ม Shock Chance ฝั่งนี้มาขึ้นมาได้เลยนะครับ มาถึง node สุดท้ายได้เลยนะครับ ผมเพิ่ม damage ต่อ type alignment ที่ติด หมายความว่าถ้ามอนติด burn แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์มอนติดช็อคด้วยแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้ามอนติด freeze ด้วย จะเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
กลับมาแล้วจ้า
ถ้ามอนติด Electrocute ไปด้วยเนี่ย มันแรงขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลย นะครับ ก็คือรวมๆแล้วมันแรงแบบแรงมหาศาลเลยแหละ ผมว่าช่วงแรกเป็นอะไรที่ดีมากๆในการอัพ ยิ่งเราใช้กับถุงมือที่ ผมได้ใส่อยู่คู่นี้นะครับ ต่อมา อัพมาลงมาที่ตรงนี้ครับ อันนี้ก็ให้ damage เยอะนะ ผมจำได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ element damage with attack นะครับผม แล้วก็ เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ element damage และเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ของ physical damage นะครับ ไปอ่า ไม่ใช่เพิ่มดิ five percent of physical damage from hit taken as damage of a random element ห้าเปอร์เซ็นต์ physical damage from hit target as damage of random element ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ physical damage จะถูกแปลงเป็น damage ธาตุแบบ random ทั้ง สามธาตุอะเนาะมีคำว่า element เกมนี้มันไม่รวม chaos นะ มันก็จะเป็นไฟน้ำแข็งแล้วก็สายฟ้านะครับอ่ะ passive tree ของช่วง Act หนึ่งถึงสาม ใช้แบบนี้นะครับ อันนี้คือใช้แบบนี้เลยนะ Act หนึ่งถึงสาม เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องไปเปลี่ยนตอน Act สอง หรืออะไรนะ อีกหนึ่งถึงสาม ใช้อันนี้ได้เลยนะครับอ่ะคือคุณสามารถมาดูได้ในเอ่อ macro ของผมได้นะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ description แต่ว่าผมจะมีแปะไว้ตั้งแต่ Act หนึ่ง Act สอง Act สามถึงหกนะครับ แล้วก็ Early End Game รวมอยู่ในลิงก์เดียว ซึ่งคุณจะมาดูก่อนก็ได้ แต่ว่าคลิปจะไปลงอีกวันหนึ่งของฝั่งเป็นของฝั่ง Early End Game อะนะอ่ะต่อ เออทีนี้หลังจากที่คุณจบช่วงปลาย Act สอง หรือว่าเอ่อช่วงต้น Act สาม อันนี้อยู่ที่เลเวลแต่ละคนเดี๋ยวผมเช็คเลเวลให้อีกทีนะพอดีเอ่อมันอยู่ที่ skill ตัวเนี้ยเอ้ย Gas Arrow ตัวนี้เนาะเอ่อเวลแปด
กามาแล้วจ้า
requirement level คือยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบหกเหรอ อันนี้เม็ดเวลเจ็ดเดี๋ยวผมเช็คให้แป๊บ ไม่น่าจะนาน อ่ะ ใช้ได้ตอน skill uncut level เจ็ด เลเวลเจ็ดแล้วก็หยิบเลเวลเจ็ดมา เราก็จะเห็นว่ามันใส่ได้ที่เวลยี่สิบสอง หลังจากที่คุณเวลยี่สิบสองนะครับ ทุกอย่างจะ change เปลี่ยนทั้งหมดเลย เรียกว่าเกือบทั้งหมดแล้วกัน สิ่งที่ยังคงอยู่คือ Barrage ตัวนี้เนาะ Freezing Salvo ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Herald of Ash ตัวนี้เพิ่มใหม่ ไม่โทษทีครับ ของเดิมไม่มี คือหลังจากที่คุณจบช่วง Act สอง คุณจะเริ่มมี Spirit สามสิบ แรก สามสิบ แรกเราใช้เป็น Halo of Ash ตัวนี้มันจะช่วย boost damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อมาเราใช้เป็น Gas Arrow ซึ่งเป็น skill ที่แรงแบบแรงมหาแรงมากเมื่อ combo ได้ถูกต้องนะครับ สิ่งที่ต้อง combo กับ skill Gas Arrow มีธนู Death Harp สำคัญมาก จะทำให้จากการยิง เออเอาเอาเอาออกไม่ได้ด้วยดิ คือเนี่ยคุณดูนะ มันยิงออกไปสี่นัดเห็นปะยิงมันยิงไปสี่นัด เนี่ย ใช่ไหมสี่นัดปะหรือว่าห้านัดหน้าแตกน่าน่าน่าจะสี่นะ คือธนูมันบอกว่ามันเพิ่มยิงเพิ่มสามนัดครับ โดยที่เพิ่มขึ้นมาจากเดิมหนึ่งนัด เป็นสามนัด เอ้ย อีกสามนัด เป็นสี่นัดนะครับ ซึ่งการที่เพิ่มสี่นัดมันคือ damage สี่เท่าอ่ะ โดยที่ไม่ต้องใช้เอ่อไอตัว scatter shot ที่เพิ่มสองแล้วลด damage ตัวเองด้วยซ้ำมัน damage ยังคงเดิมอ่ะ ธนูนี้มันดีแบบดีมากๆเลยนะครับ ทีนี้เราจะ move ของ damage หลักก็จะมีของ Lightning Rod ตัวนี้เนาะ เป็น concentrate มาใส่นะครับ ก็จะ boost damage ขึ้นไปอีกใส่ primal ornament ตัวนี้นะ primal armament อ่าจมูกฉัน เราก็ตามด้วย Martial Tempo อันสุดท้ายที่ผมใส่คือ Mobility ซึ่งถ้าคุณไม่มีเจาะสี่ไม่ต้องใส่นะครับ มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ มันแค่ทำให้การเดินแล้วยิงอ่ะมันเร็วขึ้น ผมแค่เอามาวิ่งให้มันเร็วแค่นั้นเลยนะครับ Barrage คงเดิมนะครับ Freezing Salvo ก็ยังคงเดิมอยู่นะครับ และก็ skill สุดท้ายคือ Herald of Ash ตัวนี้เราใช้เป็น Fire Mastery นะครับอ่ะหลักๆเลยคือ Gas Arrow ตัวเนี้ยบอกเลยว่าโคตรดี แล้ว combo กับธนูเสร็จแล้วเราก็ combo กับหมวก ซึ่งมันจะทำให้เกิด combo ที่ว่าเมื่อศัตรูเข้ามาในระยะ หก เมตร ศัตรูอยู่ในระยะ หก เมตร จะติด Burning ติด Burning ปุ๊บ แก๊สจะติดระเบิดทันที แก๊สติดระเบิด damage แรงมาก เออ เกมเนี้ยแก๊สติดระเบิดแรงมากทั้งที่ตัวเลขมันก็ เอาจริงว่าตัวเลขผมว่ามันไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้แรงกว่ากันเยอะขนาดนั้นนะแต่ทำไมมันแรงแรงก็ไม่รู้นะครับ แต่มันแรงแบบแรงจัดเลย แล้วมันแรงแบบหลายเท่าอ่ะ คือเรายิงไปสี่นัดก็คือคูณสี่อ่ะ เออ มันระเบิดทีมันระเบิดตู้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทีเด็ดเลย คุณสามารถใช้ combo นี้ได้กับทุกอาชีพนะครับ ต่อมาครับ item ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็อย่างแรกเลยธนูนะครับ เปลี่ยนเป็น Death Half เนาะแน่นอนครับ หมวกเปลี่ยนเป็น Radiant Glyph ตัวนี้นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนต่อมาคือซองธนู อันนี้ถ้ามีให้เปลี่ยนก็ดี ถ้าไม่ถ้าเล่นเราไม่ได้ตกมาเลยระหว่างแบบอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องไปขวนขวายซื้ออะไรมา อันนี้ผมก็ตกใน map มาเนาะ แล้วผมก็ยัดแค่ เอ่อ ผมก็ใช้แค่ตัวเนี่ย transmutation แล้วก็ใส่ augmentation นะครับ แล้วก็ใส่ regal เม็ดหนึ่ง แค่นี้เลย ก็ได้แบบนี้มาก็โอเค ได้ attack speed ได้ attack bow ได้อะไรมาก็ก็เอาอะเพราะว่าคุณจะเห็นว่าแถวบนมันไม่ได้ดีเลยเนาะ บวกแม่นยำยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้จำเป็นนะ แต่ว่า นั่นแหละครับ เราแค่ต้องการเพิ่ม damage ถ้ามันมีดีกว่านี้ก็เปลี่ยน แค่นั้นเลย แต่ไม่ต้องไปถึงขั้นซื้ออะไรกันเนี่ย เพราะว่าด้วยด้วย skill พิษยิงออกไปมันแรงพอที่จะฆ่ามอนแทบจะทุกอย่างใน Act สามแล้วนะครับ ต่อมาแหวนครับ เราจะเอาแหวน Chaos วงเดิมออกเนาะ เมื่อกี้เป็นแหวน Chaos แหวน damage อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ซึ่งมัน boost damage ช่วงต้นดีแต่ว่าพอ flat damage มันไม่ได้เยอะมากอะช่วงต้นเกม พอเริ่มไปถึง Act สามมันจะเริ่มไม่ค่อยเห็นผลละเออหลังจาก Act สามไปคือ damage เริ่มไม่เห็นผลแล้วมันแค่หนึ่งถึงสี่เอง แต่ได้ life regen สี่จุดหก Chaos damage สามจุดห้ามันมันไม่เยอะ เออยี่สิบห้า chance to imitate ตัวนี้ก็ อืม ก็ damage สิบเปอร์เซ็นต์มันก็เอ่อ infi ผมว่ามันเฉยๆอ่ะ เออ เออสำหรับผมผมว่าเฉยๆหาแหวนหาแหวนนั่นอื่นอะแหวนอะไรก็ได้เนาะคุณไป อันนี้ผมบังเอิญ craft ติดมานะ ผมไม่ได้ ไม่ได้ไปซื้ออะไรมานะไอ้ที่เป็น attack flat สามแถวอย่างเงี้ยเวลยี่แปดอย่างเงี้ยคือไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นนะ แค่ก็หามาจะได้อะไรมาก็ใช้เถอะครับ เพิ่ม mana ก็ดีครับ โอเคปะได้ strength ได้ dex มาก็ดีครับ ได้ int มาก็ไม่ได้แย่ครับนะครับ อ่ะโอเค ก็ บิวช่วง Act หนึ่งถึงสาม ก็จะเล่นแค่ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็น Act สี่ถึงหก แล้วก็เป็น Early End Game นะแล้วถ้าเกิดผมได้ไอเดียที่บรรเจิดดีๆในการวิ่งเลเวลแบบที่ไม่ต้องระบุอาชีพแบบตอนนี้เออผมก็จะทำคลิปใหม่ให้มาให้นะครับว่าแบบเราจะวิ่ง Act ยังไงง่ายๆแบบใช้ของน้อยๆหรือว่าถ้าไม่ใช้ของเลยทำได้ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าอยากรับชมอะไรแนวๆนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็สิ่งสุดท้ายผมลืมพูดครับ Ascendancy นะครับผมอัพวิ่งเร็วนะครับด้วยความเป็น Ranger เนาะผมจะวิ่งเร็ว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  <laughs> โอเคแค่นี้แหละไว้เจอกันรอบหน้านะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านสวัสดีครับกินข้าวให้อร่อยนะจ๊ะสำหรับคนที่ยังกินข้าวอยู่บาย
อย่าลืมกดไลค์กดตับกดตาไก่ติดตามป่าไว้ด้วยนะครับ